เกร็ดประวัติพระอาจารย์เสาร์ กันตสีโล ท่านเกิดที่บ้านขาโคม ตำบลหนองขอน อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่สองพฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยสอง ท่านเป็นพระคณาจารย์ใหญ่ของพระกรรมฐานทั้งหมด ท่านอุปสมบทที่วัดใต้ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ต่อมาได้เป็นเจ้าอาวาสวัดใต้ และได้ยติเป็นพระธรรมยุตที่วัดศรีทอง วัดศรีอุบลรัตนาราม มีพระครูทาโชติปาโล เป็นพระอุปัชฌาย์ เจ้าอธิการศรีทาชยเสโน เป็นพระกัมวาจารย์ ภายหลังมาอยู่วัดเลียบ และเปิดสำนักปฏิบัติธรรมขึ้นณวัดเลียบ ลูกศิษย์ที่มีชื่อเสียงของท่าน คือพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ท่านได้มรณภาพ ในอิริยาบถขณะกราบครั้งที่สาม ในอุโบสถวัดอมาตยาราม อำเภอวันไวยทยากร นครจำปาสัก ประเทศลาว เมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ตรงกับวันจันทร์ขึ้นเจ็ดค่ำเดือนสามปีมะโรง เชิญศพมาณวัดบุรพาราม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ทำพิธีเผาในเดือนเมษายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก สิริอายุ แปดสิบสอง ปี สาม เดือน หนึ่ง วัน นิสัยท่านอาจารย์เสา ชอบก่อสร้าง ชอบปลูกพริกหมากไม้ ลักษณะจิตเยือกเย็น มีพรหมวิหารธรรม จิตดุจแผ่นดิน มีเมตตาเป็นสาธารณะ เป็นคนพูดน้อย ยกจิตขึ้นสู่องค์เมตตาสุขใสรุ่งเรือง เป็นคนเอื้อเฟื้อในพระวินัย ทำความเพียรเป็นกลางไม่ยิ่งหย่อน พิจารณาถึงขั้นภูมิละเอียดมาก ท่านบอกให้เราภาวนาเปลี่ยนอารมณ์แก้อาพาธได้ อยู่ข้างนอกวุ่นวาย เข้าไปหาท่านจิตสงบดี เป็นอัศจรรย์ปาฏิหาริย์หลายอย่าง จิตของท่านชอบสันโดษ ไม่มักใหญ่ไฟสูง หมากไม่กินบุหรี่ไม่สูบ ท่านแดดัง พระครูทาโชติปาโล เป็นอุปัชฌายะ เดินจงกรมภาวนาเสมอ ไม่ละสงสันนิบาต แก้วิปัสสนูแก่สานุศิษย์ได้ อำนาจวางจริตเฉยๆเรื่อยๆ ชอบดูตำราเรื่องพระพุทธเจ้า รูปร่างใหญ่สันทัด เป็นมหานิกายสิบพรรษา จึงมายติเป็นธรรมยุต รักเด็กเป็นคนภูมิใหญ่กว้างขวาง ยินดีทั้งปริยัติปฏิบัติ ลักษณะเป็นคนโบราณ พร้อมทั้งกาย วาจา ใจ เป็นโบราณทั้งสิ้น ไม่เห่อตามลาภยศสรรเสริญ อาหารชอบเห็ด ผลไม้ต่างๆ ชอบน้ำผึ้ง ฉันเห็ดเบื่อ หลวงปู่เสานี่ เห็ดมันเกิดขึ้นตามวัด บอกเณรให้ไปเก็บ เณรเก็บเห็ดอันนี้ไปหมกไฟให้กิน เณรก็ไปเก็บได้ประมาณเต็มถ้วยก๋วยเตี๋ยวหนึ่ง เอามาห่อหมกเสร็จ แล้วก็เอาไปถวายหลวงปู่ หลวงปู่ก็ฉันจนหมด ทีนี้ไอ้เราพวกเณรก็ทำห่อหมก เณรห้าถึงหกองค์ตักแจกกันคนละช้อนช้อน ฉันอาหารยังไม่ทันอิ่มเลย สลบเหมือดทั้งหกองค์ทีนี้ อุ๊ย เณรเป็นอะไร ถามมันดูซิว่ามันเป็นอะไร เณรก็กินเห็ดเบื่อ รู้ว่าเห็ดเบื่อทำไมถึงกินไปล่ะ ท่านอาจารย์พากิน ข้าไม่ได้กินเห็ดเบื่อ ถ้าข้ากินเห็ดเบื่อข้าก็เมาตายสิ หลวงปู่เสาฉันเป็นชามนั่งยิ้มเฉย แต่เณรฉันคนละช้อน ฉันข้าวยังไม่อิ่มเลย สลบเหมือดไปหมด อันนี้จิตของเรานี่มันปรุงแต่งได้ จะให้มันแพ้หรือมันชนะ มันก็ทำได้ หลวงปู่เสาแก้สัญญาวิปลาสให้หลวงปู่มั่น แก้สัญญาวิปลาสจนสำเร็จเป็นอัศจรรย์ ท่านอาจารย์เสามีเมตตาแก่สัตว์เป็นมหากรุณาอย่างยิ่ง วางเป็นกลาง เยือกเย็นเป็นที่สุด เมตตาของท่านสดใส เห็นปาฏิหาริย์ของท่าน สมัยขุนบำรุงบริจาคที่ดินและไม้ ทำสำนักแม่ขาวสาริกา วัดสุทธาวาส จังหวัดสกลนคร แก้สัญญาวิปลาสท่านอาจารย์มั่น กับท่านเจ้าคุณหนูวัดสะปทุมในสมัยนั้น จนสำเร็จเป็นอัศจรรย์ เรียกว่าเป็นพ่อพระกรรมฐานภาคอีสาน ท่านอาจารย์เสาเล่าให้ฟัง สมัยที่หลวงปู่หลุยอยู่กับท่าน เดินธุดงค์ไปด้วย ท่านปรารถนาเป็นพระปัจเจก กับปรารถนาเป็นสาวก สำเร็จอรหันต์ในศาสนาสมณโคดมพุทธเจ้าของเรา ท่านอาจารย์มั่น เคารพท่านอาจารย์เสามากที่สุด เพราะเป็นเณรของท่านมาแต่ก่อน ท่านมักเรียกท่านอาจารย์มั่นเป็นสรรพนามว่า เจ้าเจ้าค่อยๆ นั่งสมาธิตัวลอยขึ้น ลืมตาขึ้นดูตกลงมา ก้นกระแทกกับพื้นอย่างแรง ท่านพระอาจารย์มั่นเล่าว่า นิสัยของท่านพระอาจารย์เสาเป็นไปอย่างเรียบๆและเยือกเย็นอย่างน่าเลื่อมใสมาก ที่มีแปลกอยู่บ้าง ก็เวลาท่านเข้าที่นั่งสมาธิ ตัวของท่านชอบลอยขึ้นเสมอ บางครั้งตัวท่านลอยขึ้นไปจนผิดสังเกต เวลาท่านนั่งสมาธิอยู่ ท่านเองเกิดความแปลกใจในขณะนั้นว่า ตัวเราถ้าจะลอยขึ้นจากพื้นแน่ๆ เลยลืมตาขึ้นดูตัวเอง ขณะนั้น จิตท่านถอนออกจากสมาธิพอดี เพราะพวักพะวงกับเรื่องตัวลอย ท่านเลยตกลงมาก้นกระแทกกับพื้นอย่างแรง ต้องเจ็บเอวอยู่หลายวัน ความจริงตัวท่านลอยขึ้นจากพื้นจริงๆ สูงประมาณหนึ่งเมตร ขณะที่ท่านลืมตาดูตัวเองนั้น จิตท่านถอนออกจากสมาธิ จึงไม่มีสติพอยับยั้งไว้บ้าง จึงทำให้ท่านตกลงสู่พื้นอย่างแรง เช่นเดียวกับสิ่งต่างๆตกลงจากที่สูง ในคราวต่อไป เวลาท่านนั่งสมาธิ พอรู้สึกว่าตัวท่านลอยขึ้นจากพื้น ท่านพยายามที่ทำสติให้อยู่ในองค์ของสมาธิ แล้วค่อยๆลืมตาขึ้นดูตัวเอง ก็ประจักษ์ว่า ตัวท่านลอยขึ้นจริงๆ แต่ไม่ได้ตกลงสู่พื้นเหมือนคราวแรก เพราะท่านมิได้ปราศจากสติ และคอยประคองใจให้อยู่ในองค์สมาธิ ท่านจึงรู้เรื่องของท่านได้ดี ท่านเป็นคนละเอียดถี่ถ้วนอยู่มาก แม้จะเห็นด้วยตาแล้วท่านยังไม่แน่ใจ ต้องเอาวัตถุชิ้นเล็กๆขึ้นไปเหน็บไว้บนหญ้าหลังกุฏิ แล้วกลับมาทำสมาธิอีก พอจิตสงบ และตัวเริ่มลอยขึ้นไปอีก ท่านพยายามประคองจิตให้มั่นอยู่ในสมาธิ เพื่อตัวจะได้ลอยขึ้นไปจนถึงวัตถุ เครื่องหมายที่ท่านนำขึ้นไปเหน็บไว้ แล้วค่อยๆเอื้อมมือจับด้วยความมีสติ แล้วนำวัตถุนั้นลงมาโดยทางสมาธิภาวนา คือพอหยิบได้วัตถุนั้นแล้ว ก็ค่อยๆถอนจิตออกจากสมาธิจริงๆ เมื่อได้ทดลองจนเป็นที่แน่ใจแล้ว ท่านจึงเชื่อตัวเองว่า ตัวท่านลอยขึ้นได้จริง ในเวลาเข้าสมาธิในบางครั้ง แต่มิได้ลอยขึ้นเสมอไป นี้เป็นจริตนิสัยแห่งจิตของท่านพระอาจารย์เสา รู้สึกผิดกับนิสัยของท่านพระอาจารย์มั่นอยู่มาก ในปฏิปทาทางใจ จิตของท่านพระอาจารย์เสาเป็นไปอย่างเรียบๆ สงบเย็นโดยสม่ำเสมอ นับแต่ขั้นเริ่มแรกจนถึงสุดท้ายปลายแดนแห่งปฏิปทาของท่าน ไม่ค่อยล่อแหลมต่ออันตราย และไม่ค่อยมีอุบายต่างๆ และความรู้แปลกๆ เหมือนจิตท่านพระอาจารย์มั่น หลวงปู่เสาเคยปรารถนาเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า เวลาเร่งความเพียร ใจรู้สึกประวัติประวัติถึงความปรารถนาเดิม ท่านพระอาจารย์มั่นเล่าว่า ท่านพระอาจารย์เสา เดิมท่านปรารถนาเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า เวลาออกบำเพ็ญ พอเร่งความเพียรเข้ามากๆ ใจรู้สึกประวัติประวัติถึงความปรารถนาเดิม เพื่อความเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า แสดงออกเป็นเชิงอาลัยเสียดาย ยังไม่อยากไปนิพพาน ท่านเห็นว่าเป็นอุปสรรคต่อความเพียรเพื่อความรู้แจ้ง ซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้ ท่านเลยอธิษฐาน ของดจากความปรารถนานั้น และขอประมวลมาเพื่อความรู้แจ้งซึ่งพระนิพพานในชาตินี้ ไม่ขอเกิดมารับความทุกข์ทรมานในภพชาติต่างๆอีกต่อไป พอท่านปล่อยวางความปรารถนาเดิมแล้ว การบำเพ็ญเพียรรู้สึกสะดวกและเห็นผลไปโดยลำดับ ไม่มีอารมณ์เครื่องเกาะเกี่ยวเหมือนแต่ก่อน สุดท้ายท่านก็บรรลุถึงแดนแห่งความเกษมดังใจหมาย แต่การแนะนำสั่งสอนผู้อื่นของท่าน ไม่ค่อยมีความรู้แตกฉานกว้างขวางนัก ทางนี้อาจจะเป็นไปตามภูมินิสัยเดิมของท่าน ที่มุ่งเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ซึ่งตรัสรู้เองชอบ แต่ไม่สนใจสั่งสอนใครก็ได้ อีกประการหนึ่งที่ท่านกลับความปรารถนาได้สำเร็จตามใจนั้น คงอยู่ในขั้นพอแก้ไขได้ ซึ่งอย่างไม่สมบูรณ์เต็มภูมิแท้ หลวงปู่เสาเป็นคนพูดน้อย เราเกิดเป็นมนุษย์มีความสูงศักดิ์มาก แต่อย่านำเรื่องของสัตว์มาประพฤติ เวลาท่านพระอาจารย์มั่นออกเที่ยวธุดงค์กรรมฐานทางภาคอีสานตามจังหวัดต่างๆในระยะต้นวัย ท่านมักจะไปกับท่านพระอาจารย์เสาเสมอ แม้ความรู้ทางภายในจะมีความแตกต่างกันบ้างตามนิสัย แต่ก็ชอบไปด้วยกัน สำหรับท่านพระอาจารย์เสา ท่านเป็นคนไม่ชอบพูด ไม่ชอบเทศ ไม่ชอบมีความรู้แปลกๆต่างๆกวนใจ เหมือนท่านอาจารย์มั่น เวลาจำเป็นต้องเทศ ท่านก็เทศเพียงประโยคหนึ่งหรือสองเท่านั้น แล้วก็ลงธรรมาสน์ไปเสีย ประโยคธรรมที่ท่านเทศ ซึ่งพอจับใจความได้ว่า ให้พากันละบาปและบำเพ็ญบุญ อย่าให้เสียชีวิตลมหายใจไปเปล่า ที่ได้มีวาสนามาเกิดเป็นมนุษย์ และเราเกิดเป็นมนุษย์มีความสูงศักดิ์มาก แต่อย่านำเรื่องของสัตว์มาประพฤติ มนุษย์ของเราจะต่ำลงกว่าสัตว์ และจะเลวกว่าสัตว์อีกมาก เวลาตกนรก จะตกหลุมที่ร้อนกว่าสัตว์มากมาย อย่าพากันทำ แล้วก็ลงธรรมาสน์ไปกุฏิโดยไม่สนใจกับใครต่อใครอีก ปกตินิสัยของท่านเป็นคนไม่ชอบพูด พูดน้อยที่สุด ทั้งวันไม่พูดอะไรกับใครเกิน สองถึงสาม ประโยค เวลานั่งก็ทนทาน นั่งอยู่ได้เป็นเวลาหลายๆชั่วโมง เดินก็ทำนองเดียวกัน แต่ลักษณะท่าทางของท่าน มีความสง่าผ่าเผย น่าเคารพเลื่อมใสมาก มองเห็นท่านแล้วเย็นตาเย็นใจไปหลายวัน ประชาชนและพระเณรเคารพเลื่อมใสท่านมาก ท่านมีลูกศิษย์มากมายเหมือนท่านอาจารย์มั่น หลวงปู่เสาสอนทำอะไรให้เป็นเวลา ให้ทำวัดตอนสี่ทุ่มตื่นตีสาม ท่านอาจารย์หลวงปู่เสานี้ ท่านเป็นสาวกแบบชนิดที่ว่าเป็นพระประเสริฐ ท่านสอนธรรมนี้ท่านไม่พูดมาก ท่านชี้บอกว่าให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ แต่การปฏิบัติของท่านนี้ ท่านเอาการปฏิบัติแทนการสอนด้วยปาก ผู้ที่ไปอยู่ในสำนักของท่าน ก่อนอื่นท่านจะสอนให้ทำวัด นอนสี่ทุ่มตื่นตีสาม นี้ข้อแรกต้องทำให้ได้ก่อน บางทีก็ลองเรียนถามท่าน หลวงปู่ทำไมสอนอย่างนี้ การนอนเป็นเวลา ตื่นเป็นเวลา ฉันเป็นเวลา อาบน้ำ เข้าห้องน้ำเป็นเวลา มันเป็นอุบายสร้างพลังจิต แล้วทำให้เรามีความจริงใจ ทีนี้นักปฏิบัติทั้งหลายไม่ได้ทำอย่างนี้ แม้แต่นักสะกดจิต เขาก็ยังยึดหลักอันนี้ มันมีอยู่คำหนึ่งที่หลวงพ่อไม่เคยลืมหลักปฏิบัติที่เสียเวลาไปปฏิบัติ ท่านจะพูดขึ้นลอยๆว่า เวลานี้จิตข้ามันไม่สงบ มันมีแต่ความคิด ก็ถามว่า จิตมันฟุ้งซ่านหรือไงอาจารย์ ถ้าให้มันหยุดนิ่งมันก็ไม่ก้าวหน้า กว่าจะเข้าใจความหมายของท่าน ก็ใช้เวลาหลายปี ท่านหมายความว่า เวลาปฏิบัติถ้าจิตมันหยุดนิ่ง ก็ปล่อยให้มันหยุดนิ่งไป อย่าไปรบกวนมัน ถ้าเวลามันจะคิด ก็ให้มันคิดไป เราเอาสติตัวเดียวเป็นตัวตั้งตัวตี ปฏิปทาของหลวงปู่เสากันตสีโล ท่านสนใจเรื่องการปฏิบัติสมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐานโดยถ่ายเดียว หลวงปู่เสา ซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงปู่มั่น ออกเดินธุดงคกรรมฐาน ปักกลดอยู่ในป่าในดง ในถ้ำในเขา องค์แรกของอีสานคือหลวงปู่เสากันตสีโล ไหนว่า ท่านออกบวชในพระศาสนา ท่านสนใจเรื่องการปฏิบัติสมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐานโดยถ่ายเดียว ซึ่งสหธรรมิกคู่หูของท่าน ก็คือพระปัญญาพิสารเถร หรือหนู เป็นคนเกิดในเมืองอุบล ท่านออกเดินธุดงค์ร่วมกัน หลวงปู่เสาตามปกติ ท่านเป็นพระที่เทศไม่เป็น แต่ปฏิบัติให้ลูกศิษย์ดูเป็นตัวอย่าง เดินจงกรมแข่งหลวงปู่เสา สมัยที่หลวงพ่อ หลวงพ่อพุทธานิโย เป็นเณรอยู่ใกล้ๆท่าน ถ้าวันไหนเราคิดว่าจะเดินจงกรมแข่งกับท่านอาจารย์ใหญ่ วันนั้นท่านจะเดินจงกรมไม่หยุด จนกว่าเราหยุดนั่นแหละท่านจึงจะหยุด ท่านจะไม่ยอมให้เราชนะ เวลาท่านสอน สอนสมาธิ ถ้ามีใครถามว่า ส่วนใหญ่คนอีสานก็ถามเป็นแบบภาษาอีสาน อยากปฏิบัติสมาธิเฮ็ดจังไดอย่าท่าน พุทโธสิ ภาวนาพุทโธแล้วมันได้อีหยังขึ้นมา อย่าถาม พุทโธแปลว่าจังได ถามไปหาสิแตกอีหยัง ยังว่าให้ภาวนาพุทโธ ข้าเจ้าให้พูดแค่นี้ แล้วก็ไม่มีคำอธิบาย ถ้าหากว่าใครเชื่อตามคำแนะนำของท่าน ไปตั้งใจภาวนาพุทโธจริงๆ ไม่เฉพาะแต่เวลาเราจะนั่งอย่างเดียว ยืน เดิน นั่ง นอน รับประทาน ดื่ม ทำใจนึกพุทโธไว้ให้ตลอดเวลา ไม่ต้องเลือกว่าเวลานี้จะภาวนาพุทโธ เวลานี้เราจะไม่ภาวนาพุทโธ ท่านสอนให้ภาวนาทุกลมหายใจ